โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Cat Fantasy by Bonfire Gathering เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเอเลนอร์นั่นแหละ เออ คนในกิลด์ถามเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า มันดีหรือเปล่านะครับสำหรับเอเลนอร์เนาะ ตัวนี้เป็นตัวพาโทสสีเขียวนะครับ ขึ้นรอบตัวเนาะ เป็นตัวละครสายสายแปะ debuff ใช่ไหมตัวเนี้ย เดี๋ยวดูกันที่ passive ก่อนแล้วกันเนาะไร้จุดอ่อนนะครับ เมื่อตัวละครในทีมเราเป็นพาโทสสีเขียวทั้งหมดนะครับ จะเพิ่ม เอ ที เค ให้กับทั้งทีมเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่ศัตรูนะครับติดเอฟเฟกต์มองทะลุนะ ใช้ skill โจมตีเนี่ยจะเพิ่มจำนวนชั้นนะ ก็คือถ้าศัตรูเนี่ย ติดมองทะลุอยู่เนี่ย แล้วศัตรูโจมตีเนี่ยนะครับ มันก็จะเพิ่มในส่วนของตัว มองทะลุเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งนะครับ ก็ได้สูงสุดเนี่ยสาม สามครั้งต่อ turn นะครับ อ่า ก็คือถ้าศัตรูโจมตีเนี่ยสามครั้งในหนึ่ง turn เนี่ยนะครับ เขาก็จะโดนไปทั้งหมดสาม stack นะครับ โอเค แล้วก็มาดูกันที่การทำดาวนะครับ การทำดาวเนี่ยหลังจากศัตรูนะครับใช้ skill จะสุ่มใช้ควบคุมอัจฉริยะนะครับหนึ่งดาว นะครับหนึ่งครั้งโดยคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ดั้งเดิมนะ อืม อันนี้เหรอ อันนี้นะครับก็คือจะสร้าง damage ใส่ศัตรูนะครับ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค นะ แล้วก็ติดเอฟเฟกต์มองทะลุใส่เป้าหมายหนึ่งชั้น ได้รับ damage ทำลายล้างเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้สูงสุดเนี่ย สิบ ชั้นนะครับ อืม damage ทำลายล้างเพิ่มขึ้นนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคือ damage อะไร อ่ะ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของตัว สี่ ดาวนะครับตะกี้หนึ่งดาวนะ หลังจากใช้ควบคุมอัจฉริยะนะครับ เอฟเฟกต์มองทะลุเนี่ย ใส่เป้าหมายเพิ่มเติมหนึ่งชั้น อ่ะ ก็คือถ้าเราใช้ในส่วนของ skill เนี้ย มันก็จะติดใส่เป้าหมายเนี่ย ในมองทะลุเนี่ยก็จะติดอีกหนึ่งชั้นนะ ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะ เออ ตัวที่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเอาให้มันแบบเล่นได้เนี่ย เอาแบบเล่นแบบให้มันเก็บแต้มได้แบบเยอะๆเนี่ย ผมก็มองว่า เอาสักสี่ดาวเนาะ อืม นะครับ เพราะว่า หลังจากที่ศัตรูเนี่ยใช้ skill โจมตีเนี่ย มันก็จะติดอันนี้เนาะ ควบคุมอัจฉริยะนะครับ แล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถแปะอันนี้ไปได้เลยนะ แปะมองทะลุได้เลยเนาะ อืม นะครับ แล้วก็หกดาวนะครับ เมื่อใช้ skill สายฟ้าพิฆาตนะครับ damage พื้นฐานเนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ และนับรวมเอฟเฟกต์ debuff ได้สูงสุดเนี่ย สิบ อย่างนะครับ โอ้ สายฟ้าพิฆาตนะครับ อืม สายฟ้าพิฆาตก็คือ ulti เนาะ ulti นะครับ สร้าง damage ใส่ศัตรู หนึ่งตัวนะครับ เป็น อ๋อ นี่ไง damage ทำลายล้างนะครับ มันก็คือ อ๋อ ก็รู้แล้วนะครับ มันก็ทำให้ตัวเนี้ย ulti แรงเนาะ มันจะเขียนว่า damage ทำลายล้างเลยนะ อ๋อ มันเล่นคู่กับตัวนี้ได้ครับ เล่นคู่กับตัวของ Hero Combat เนาะ ที่มันเป็น เอ่อ damage ทำลายล้างอะ ที่มันตัวทุกตัวที่มันสร้าง damage ต่อเป้าหมายที่มี debuff เพิ่มขึ้นเนี่ย สองจุดห้า เท่านะครับ มันเอาไว้ buff ให้กับตัวพวกนี้นะครับ ถ้าเรามีตัวที่เป็นตัว damage ทำลายล้างอยู่เนี่ยนะครับ เราเอาตัวนี้ไปใช้เนี่ยนะครับ มันก็จะศัตรูเนี่ยมันก็จะโดน ตีแรงขึ้นเนาะ เออ นะครับ เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออ คล้ายๆกับการที่เราแปะเปราะบางอะแหละนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเฉพาะในส่วนของ damage ทำลายล้างนะครับ อืม ตัวนี้มีหรือเปล่า damage ทำลายล้าง อ่า อันนี้ก็มีนะครับ เป็น skill นี้เนาะ เป็น skill ตีหมู่นะครับ อ่ะ อืม แต่ผมอะชอบที่มันไปตีเดี่ยวมากกว่าเนาะ เพราะว่ามันจะได้เอาไปตีบอสได้นะ ก็คือตัวของ Shiro Combat นั่นแหละนะครับ ที่มันเป็น damage ทำลายล้างเนาะ อ่า Shiro Combat Mode นะครับ ตัวนี้ ก็ถ้าใครเล่นตัวนี้อยู่นะครับ เอาตัวนี้แหละนะครับ เป็นตัวที่เล่นคู่กันได้นะ เออ เพราะว่าเล่นกับชิโร่เนี่ย มันก็จะแปะเปราะบางใช่ไหมล่ะ ถ้าใครมีหนึ่งดาวเนี่ย มันก็ยิงเป็นเปราะบางใช่ไหม แล้วเนี่ยมันก็จะยิงไปนะครับ มันก็ทำ damage แรงขึ้นด้วยนะ เออ เปราะบางนี่คือ เห็นปะ อันนี้เพิ่ม damage ที่เป้าหมายได้รับเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม ตอนทันถึงสุดเนี่ย สิบชั้น อ่า แต่ว่ามันก็ มันก็ช่วยได้เยอะนะ ในการที่เรา เอ่อ ตีไปแล้วมันติดไอ้นั่นน่ะเนาะ นะครับ มันทำให้เราเนี่ยตีตรงเนี้ยได้แรงยิ่งขึ้นนะ อู้ ถือว่าดีนะ ถือว่าเป็นตัวที่เอามาช่วย support ให้กับตัวพวกนี้ได้ดีเลยนะ แล้วก็ตัวชิโร่เนี่ยก็เป็นตัวที่ ulti เป็น damage ทำลายล้างด้วยนะ แล้วก็ตัวของอาซึระ อาซึระ มีหรือเปล่า อาซึระ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอดูก่อน สีเขียว เป็น ยู อาร์ แล้วนี่ อ่ะ อาซึระนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน damage บทขยี้นะครับ อ๋อ ก็คือเล่นกับชิโร่คอมแบทนั่นแหละ ถ้าใครชิโร่คอมแบทหกดาวนะครับ หรือว่ามีตัว เอ่อ ไอตัวนั้นน่ะ ตัวน้อง น้องขี่หมีอะนะครับ ที่หกดาวอะ ก็สามารถสุ่มมาใช้ได้นะครับ อืม แต่ถ้าใครไม่มีก็ ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ เออ เพราะว่ามันเอาไว้เล่นกับตัวพวกนั้นน่ะนะครับ ที่มันเป็นตัว damage ทำลายล้างเนาะ โดยเฉพาะในส่วนของน้องขี่หมีกับตัวของชิโร่ ชิโร่คอมแบทนะครับเนาะ ถ้าใครมีสองตัวนี้ที่มันแบบเก่งๆนะครับ ก็สามารถเลือกหยิบมาใช้งานได้นะ โอเค เราไปลองทดสอบเล่นกันดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ อ่ะ ก็ตัวนี้นะ แล้วทำไมเล่นกับน้องลินนะ <laughs> มันต้องเอาตัวของไอ้นี่มาให้เราเล่นดิ เออ ตัวชิโร่คอมแบทอะ น้องลินเป็นสีฟ้าด้วยมัน buff ให้กับตัวสีเขียว เออ เดี๋ยวจะเชื่อ อ่ะ โอเค ยิงไป เปลี่ยง นี่ ถ้าศัตรูไม่ติดเหรอ อ๋อ นี่ไง มันตีฟรี หรือว่ามัน มัน มันจะไปติดอีกทีนึงอะ ศัตรูตีเรามาใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวศัตรูก็ต้อง ต้อง ต้องโดนติดอีก อันนี้คือแบบ นี่ไง เห็นปะ อันนี้คือติดไป ไปสี่ชั้นเลยนะ เนี่ย ได้รับ damage ทำลายล้างเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซ้อนทับไปสูงสุด สิบ ชั้น อันนี้คือ สี่ ชั้น สี่ ชั้นก็เท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ น่ะ เออ ได้รับ damage ทำลายล้างเพิ่มขึ้นนะ ซึ่ง damage ทำลายล้างก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวละครตัวนั้นมันจะตีแรงขนาดไหนเนาะ เออ ยังโหด อืม นี่เรากดพับไป ตีไป เดี๋ยวเราลอง buff ไปก่อนแล้วกัน เอาเพิ่มให้ตัวเองเฉยเลย อันนี้เป็นหกชั้นแล้วนะ ถือว่าเก็บง่ายนะ เนี่ยเจ็ดชั้นแล้ว ตีฟรีไปอีกรอบหนึ่งเฮ้ย อันนี้มันตีฟรีหรือมันเป็นการแปะ สิบชั้นแล้วนะ เนี่ย อันนี้คือแบบแป๊บเดียวเองสิบชั้นแล้ว แล้วมันไม่รวมอ่ะ รวมไหม ไม่รวมเหรอ คนละการ์ดกันเหรอ ผมจะให้มัน ulti ไง เปลี่ยง อันนี้คือ สอง turn ใช่ไหม สิบชั้น สอง turn มันสูงสุดแค่สิบชั้นนะ ผมจะให้ดู ulti ไง แต่ว่า ผมนึกว่ามันเป็นการ์ดเดียวกัน ไม่ใช่การ์ดเดียวกันเหรอ โอ้โห คนละการ์ด อ่ะ ไม่เป็นไร โอเค แล้วก็ buff ไปต่อ เปลี่ยง มันต้อง ต้องเป็น damage ทำลายล้างนะ ถึงมันจะแบบแรงขึ้นนะ มันเหมาะกับตัวที่มันเป็น damage ทำลายล้างเนาะ นี่ไง ตีฟรี เออ มันยิงฟรีรอบหนึ่งอะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ulti ไป ต้องหาตัวที่มันเป็น damage ทำลายล้างอะ มาเล่นคู่กัน ไอ้เหี้ยงแสนกว่า เออ แต่ว่าถามว่าคุ้มไหม ก็ถ้าเราเล่นชิโร่อะ มันก็คุ้มอะ แต่ว่าถ้าเราเอาแบบ เอาแบบโดยพื้นฐานอะนะ เออ ไอตัวโกโก้ดีกว่า <chuckles> โกโก้นะครับ เอามาแปะในส่วนของเปราะบางเนี่ย มันค่อนข้างที่จะทำง่ายกว่าด้วย แล้วมันก็ลดในส่วนของอัตรา critical ของศัตรูด้วยใช่ป่ะล่ะ เนี่ย ถ้ามี เอ้ย มันลด เออ เนี่ย ลดต้านทาน critical ของศัตรูด้วยตัวเนี้ย ก็จะเอาไว้ตีบอสตัวเนี้ย คือแบบเป็นตัวที่ดีมากนะครับ สำหรับในส่วนของตัวโกโก้ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมตัวนั้น มันก็เล่นได้แหละ เพราะว่าเราก็เอามาคล้ายๆกับตัวของ ตัวของเฟลิเซียนะ ที่มันมีการติดในส่วนของตัวเพิ่มเติมอ่ะ ใช่ไหมล่ะ ที่เราตีไปเนี่ย เห็นปะ กิ่งดอกไม้เนี่ย เออ เห็นปะ มันจะทำอันเนี้ย สร้าง damage สุดท้ายเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมล่ะ อืม แต่ว่าอันนั้นน่ะ มันจะเป็นตัว damage ทำลายล้าง ก็คือเล่นกับตัวที่มันเป็น damage ทำลายล้างเนาะ โอเค ก็ อืม ก็ถือว่าถ้าใครแบบว่าเล่นตัวน้องขี่หมีเป็นหลัก หรือว่าเล่นตัวของชิโร่ก็เอาไปใช้งานได้นะ เอามาเป็นตัว sup ก็ได้นะ อาจจะใช้เป็นในส่วนของตัวชิโร่ combat นะ แล้วก็เป็นตัวอาซึระเนาะ สองตัวนี้ก็มี มีการแปะเปราะบางได้อยู่แล้วนะ สำหรับสองตัวนี้เนาะ แล้วก็ใช้เป็นในส่วนของตัวเอลินอร์นะครับ ในการที่เราเอามาแปะในส่วนของตัว debuff เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็อาจจะใช้เป็นน้องขี่หมีก็ได้นะ อืม แต่ว่าอาจจะเอาอาซึระออกไปก็ได้ แล้วก็เอาตัวของเสกเข้ามาแทนก็ได้นะ ในการตีบอสกิจกรรมตรงเนี้ย เพราะว่าตรงนี้มันก็คือแบบเสกมันก็สำคัญแหละ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้อะไรมากอะนะ อืม เพราะว่า เพราะว่าเราได้แต้มครบแล้วอะ เออ นะครับ เนี่ยครบแล้ว ส่วนลูกแก้วแดงเนี่ย มันก็แล้วแต่คนเนาะ ว่าใครที่แบบมีทีมดีก็ได้ ได้แต้มเยอะหน่อยนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ ถ้าใครสุ่มก็คอมเมนต์บอกกันได้นะว่าเก่งหรือเปล่าเนาะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ